เช้าวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคมนะครับ ประเด็นข่าวเรื่องการซื้อขายย้ายทีม ของพรีเมียร์ลีกก็ยังคงเข้มข้นจริงๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับเบนจามินเซสโกกับนิวคาสเซิลนะครับสาลิกาดงยื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่ยังติดปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปนี้จากการติดตามข่าวล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าหัวไม่ใช่สิ ค่าตัวลาสมุทฮอยลุน สามสิบ ล้านปอนด์นะครับ โอ้โห เท่ากับขาดทุนย่อยยับเลยนะครับ ซื้อมาก็แพงมากนะครับ ในระดับ เจ็ดสิบ ล้าน เกือบ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ซนฮึงมิน ล่ำให้นะครับอำลาท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากกลับจากทัวร์เอเชีย ส่วนจะไปไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ซนฮึงมินแล้วนะครับ หลังจากสร้าง ผลงานอย่างสุดยอดให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในหนึ่งทศวรรษเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เบนจามินเซสโก คือประเด็นข่าวล่าสุดนะครับ ที่ก่อนที่ผมจะทำคลิปก็ในช่วง ตามเวลาที่อังกฤษนะครับหกโมง หกอ่าตามเวลาบ้านเรานี่คือหกโมงเช้าอังกฤษก็ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นนะครับ ก็ปิดเรียกว่าปิดข่าวส่งข่าวกันหมดแล้วนะครับ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เอ่อนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอ เป็นเงินปอนด์นะครับ คิดเป็นเงินปอนด์เนี่ย หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นี่คือค่าตัว บวก add-on นะครับ หรือว่าเงินเพิ่มเติมอีก สี่จุดสาม ล้านปอนด์ให้กับไลป์ซิก รวมมูลค่าก็ประมาณ หกสิบเก้าจุดแปด นะครับอ่าหรือว่า แปดสิบ ล้านยูโร นี่คือเงินที่ไลป์ซิกน่าจะโอเคนะ มันเป็นก้อนหนึ่ง แต่ว่าข่าวล่าสุด ก็รายงานจากทั้ง The Athletic แล้วก็ The Telegraph เนี่ยก็ยืนยันว่ายังขาดอยู่ ไลป์ซิกยังต้องการเพิ่ม สิ่งที่ไลป์ซิกต้องการก็คือ เอ่อสัญญาตามน้ำหรือว่า sell on sell on ก็คือว่า ในทุกๆดีลที่ ใครก็ตามที่จะมาซื้อไลป์ซิกขออภัยครับ มาซื้อ เซสโก้จากไลป์ซิก จะต้องพ่วงสัญญาตรงนี้ไป สัญญาตามน้ำหรือว่า sell on หมายความว่า ผู้ที่มาซื้อ เซสโก้ หลังจากที่ได้ตัวไปแล้ว ถ้าจะขาย นะครับ อะไรก็แล้วแต่ ไลป์ซิกจะต้องได้เงินส่วนนี้ แต่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ยังไม่มีตัวเลข แต่มันต้องพ่วงไปนิวคาสเซิลไม่ได้พ่วงสัญญา sell sell on หรือว่าสัญญาตามน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ว่านิวคาสเซิลหรือแมนยูใครที่มาซื้อเซสโก้จะต้องมีสัญญาตัวนี้บวกเข้าไปด้วย นะครับพูดง่ายๆว่าคุณซื้อเซสโก้ไปแล้วแล้วถ้าคุณไปขายต่อเพราะเขาอายุยี่สิบสองปีไง ไม่ในสามปีข้างหน้าเรอัลมาดริดหรือใครอยากได้มาซื้อ ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลหรือแมนยูที่ได้ตัวไป เวลาขายให้กับเรอัลมาดริดหรือทีมอื่นๆ ไลป์ซิกจะได้เงิน เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเรียกสัญญาตามน้ำมาด้วยอ่านะครับ คือเป็นการทำสัญญาที่ค่อนข้างจะมองถึงเงินในอนาคต แล้วก็ โบนัส อีกส่วนหนึ่งโอ้โห ไม่พอนะครับอ่านี่คือ ไลป์ซิกก็ได้เปรียบอยู่เพราะนั้นเป็นการเปิดทางให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอดูบ้างนะครับเดี๋ยวเรื่องแมนยูแป๊บหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของนิวคาสเซิล คราวนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในในเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอแล้ว นะครับตัวของเซสโก้ก็ได้รับการอนุญาตให้พักไม่ต้องเล่นนัดอุ่นเครื่องซึ่งไลป์ซิกแพ้อตาลันตาสองประตูต่อหนึ่ง เซสโก้นั่งชมบนอัฒจันทร์นะครับเขาบอกว่านั่งชมบนอัฒจันทร์พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวนะครับกล้องก็จับไปชัดเจน มันก็ ทำให้ข่าวเนี้ยมันก็เป็นที่ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วว่าการติดต่อเจรจานั้น เป็นทางการแล้ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ไลป์ซิก ถ้าได้ตัวเลขที่พอใจ เซสโกจะตัดสินใจอย่างไรในการที่จะย้ายทีมเพราะตอนนี้ เหมือนไลป์ซิกเองก็รอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เข้ามานะครับ คือแมนยูยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะยังไม่ได้ formal bid ก็คือยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ก็เท่ากับว่าไลป์ซิกก็ได้เปรียบอยู่นะครับในเรื่อง การที่จะ ได้ผลประโยชน์จากการขายเซสโก ถึงตรงนี้เมื่อวานเนี่ยผมพูดว่าโอ้โหแมนยูน่าจะได้ตัว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่า ไม่ทันถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ถึงด้วยนะครับแค่ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอก่อนแมนยูอีกโอ้โหตอนแรกนึกว่า นิวคาสเซิลจะจะถอนนะจะถอยปรากฏไม่ถอยครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดีลนี้ก็มีความเชื่อมโยงไปกับดีลอิซักนะวันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะ เอ่อ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอ่อที่สำคัญคือ เซสโก้บอกลาเพื่อนๆเราด้วยบอกว่าย้ายทีมนะครับอานิวคาสเซิลยื่นส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ยังไม่ได้ยื่นนะครับแค่สอบถามเรื่องราคาว่าต่างๆสอบถามตัวเลข ตอนนี้ก็ต้องวัดใจทางฝั่งทีมงานหลังบ้านนะครับโอมาเบลาดาและเจสันวิลค็อกซ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นผอ.กีฬาเนี่ย ว่ามอง ตัวเลขนี้อย่างไรและทำสัญญา จะทำสัญญายื่นข้อเสนอให้กับไลป์ซิกหรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้แมนยูเนี่ยรู้แล้วว่า นิวคาสเซิลยังไม่ได้ยื่นไปแล้วไลป์ซิกยังไม่พอใจต้องมี ระบุ เงื่อนไขสัญญา sell on หรือเงินตามน้ำ จากการขายไลป์ซิกในอนาคตขออภัยครับขายเซสโก้ในอนาคตนั้นแมนยูก็อยู่ที่ว่าจะปรับปรุงสัญญาให้มันดีกว่านิวคาสเซิล แล้วก็ยื่นนะครับนั่นก็รวมถึงโบนัสที่ที่ไลป์ซิกจะได้ด้วยอะไรเงี้ย คือ ถือว่า ยังมีจุดที่จะทำให้แมนยูนั้น มีโอกาส แย่งตัวเซสโก้ได้แต่นั่นหมายความว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับจากการรายงานตัวเลขเงินบัญชีล่าสุดปริ่มปริ่ม กด งบการเงินเพื่อผลกำไรและความยั่งยืนเนี่ยปริ่มปริ่มอยู่นะครับก็เลยมีข่าวว่าแมนยูตั้งค่าตัวลาสมุทฮอยลุนไว้ที่สามสิบล้านปอนด์ โอ้โหนะครับขายเป็นการขายขาดทุนเพิ่งจะโชว์ฟอร์มนี่ใช่ไหมยิงไปสองลูกแล้วก็ถือว่าใน pre-season นี้ฮอยลุนก็มีความ กระฉับกระเฉงนะครับ มีความ แข็งแกร่งนะครับเล่นได้เริ่มที่จะได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับในการ pre-season แต่ว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะซื้อเซสโก้เชื่อว่านะครับ จะต้อง มีการขายด้วยนะครับนักเตะเออตอนนี้อันโตนิโอกานาโชขออภัยครับอเลฮันโดกานาโช ส่วนอันโตนิโอ ของด้านอันโทนีของแมนยูอีกคนก็มีข่าวว่า อาจจะโดนขายแต่กานาโชเนี่ยเชลซีให้ความสนใจอยู่นะ ยังไม่ได้เลิกล้มเรื่องนี้ ยังไม่ได้ยุติการซื้อเชลซีนี่ซื้อเสริมน่าดูเลยนะฮะ ปล่อยไปแล้วก็ซื้อนะครับ หรือว่าเจดอนซันโชที่แมนยูก็มีปัญหาอยู่ยังไม่สามารถจะขายอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนกับทางทีมงานหลังบ้านแมนยูกำลัง ดีด คิดตัวเลขอยู่ว่าเอ๊ะจะยังไงดี เพราะนั้นก็เลยทำให้สถานการณ์ของเซสโก้ตอนนี้ก็ยังยังอยู่บนโต๊ะ เจรจาอยู่นะครับความคืบหน้าที่จะต้องบอกว่า ติดตามกันวันต่อวันเลยนะครับแล้วทัวร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะครับอืมอันนี้ภาพมันชัดมาก ส่วน ข่าวของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับก็อย่าลืมตัวช่วย ซี บี ดี นะครับชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีทั้ง ซี บี ดี Oil นะครับ ซี บี ดี Gummies ทั้งสามรูปแบบนะครับทั้งนี่ Morning เนี่ยตอนนี้เช้าเนี่ยคุณผู้ชม รับประทานได้เลยนะครับแล้วก็สีเขียว Immunity สีม่วงก็ตัวช่วยในช่วงก่อนนอนก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยครบทุกครบทุกช่วงเวลานะครับส่วนแคปซูลนี่ก็ลองเข้าไปสอบถามรายละเอียดดูนะครับทาง ไลน์ แอด ดิฟ Jackie สนับสนุนช่อง Jackie ก็สนับสนุน ซี บี ดี เข้ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel ด้วยนะครับก็อย่าลืม ไลน์ แอด ดิฟ Jackie นะครับคุณผู้ชมอ่าอเล็กซานเดอร์อิซัก รายงานตัวซ้อมแล้วนะครับเพื่อนๆจะกลับมาวันจันทร์ก็น่าจะได้เจอเพื่อนๆในวันจันทร์นะครับที่สนามซ้อมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สถานการณ์ตอนนี้ของอิซักก็ เอ็ดดี้ฮาวยอมรับ ว่า ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาแบบเต็มรูปแบบ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าก็ยังห่างไกลจาก เอ่อ เรียกว่า สิ่งที่มันจะเป็นไปก็คืออิซัก จะอยู่กับทีมต่อมันไม่ใช่เรื่องในอุดมคติแล้วมันตอนนี้มันเป็นเรื่องของสถานการณ์ นะครับก็ต้องดูนะครับเพราะว่าการที่นิวคาสเซิล ยื่นข้อเสนอซื้อเซสโก้จากไลป์ซิกมันก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามองได้ว่า ข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นซื้ออิซักแล้วนิวคาสเซิลปฏิเสธเนี่ย มันอาจจะเป็นช่องว่างที่เกิดขึ้นคือนิวคาสเซิลอยากจะได้นักฟุตบอลมาก่อน อยากจะได้ศูนย์หน้า นี่ไม่ใช่คนแรกนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอซื้อชาวเปโดและเลียมดีแลป ก็ไม่ได้ชาวเปโดไปเชลซีเลียมดีแลป ก็ไปเชลซีทั้งคู่เลยอดเอกิติเก้ก็โดนลิเวอร์พูลปาดหน้า เซสโก้ เป็นคนล่าสุดที่นิวคาสเซิลยื่นในตำแหน่งศูนย์หน้า หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ซื้อศูนย์หน้ามาเล่นคู่กับอิซักหรือไม่ก็เป็นไปได้แต่คำถามคือ เอ่อ ทำไมนิวคาสเซิลอยากได้ศูนย์หน้าเพิ่มทั้งที่มีอิซักอยู่แล้ว นะครับ เสริมศักยภาพของทีมเพื่อลุ้นพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกก็ก็ใช่แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข่าวอย่างที่คุยคุยไปในหลายคลิปว่า อิซัก งองแงก็แล้วกันนะครับ นิวคาสเซิลน่าจะรับทราบแล้วว่าอิซักอยากย้ายทีม แล้วด้วยเรื่องที่เซสโก้ ดังขึ้นมาตอนนี้มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นนะครับจากการที่อิซักแยกไปซ้อมเดี่ยวไม่ไปเล่นที่กับเซลติกไม่มาทัวร์เอเชีย นิวคาสเซิลอาจจะพอทราบแล้วว่าอิซักสถานการณ์การย้ายทีมเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการซื้อ เซสโก้ ในวงเงินประมาณนี้นะครับ นิวคาสเซิลอาจจะต้องปล่อยอิซักนะครับวันนี้บรรยากาศในทีมมันก็ถือว่าเริ่มเสียแล้วนะอืมมันอยู่กันก็ก็เหนื่อยอ่ะเอางี้เอางี้ดีกว่า นะครับก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่านิวคาสเซิลจะได้เซสโก้ถ้านิวคาสเซิลได้เซสโก้แล้ว เรื่องของอิซักจะกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็คือต้องกลับมาซ้อมกับเพื่อนๆนะครับก็ต้องรอดูนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลก็แค่ว่ามีข่าวว่าจะ หยุดอยู่แค่นี้ก่อนนะครับรอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนซนฮึงมินโอ้โหให้สัมภาษณ์ ด้วย เขาเรียกว่า เป็นสถานการณ์ที่นักข่าวเองก็น้ำตาซึมแฟนๆทั่วโลกของสเปอร์ก็ ที่เฝ้า ดูแล้วก็ได้อ่านบทสัมภาษณ์เนี่ยก็น้ำตาซึมเช่นเดียวกันนะผมเชื่อว่า มันก็ใจหายนะครับ เพราะซนฮึงมินเขาประกาศแล้วว่าก็ตัดสินใจแล้วว่าจะ ย้ายออกจาก ท็อตแนมฮอสเปอร์ในซัมเมอร์นี้นะครับเขาก็พูดแล้วก็ มีบางช่วงบางตอนเนี่ยหยุด เหมือนพูดต่อไม่ได้ มันจุกอยู่ในลำคอนะครับ คือ ซนฮึงมินเนี่ยเป็นนักเตะที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ซื้อมาตั้งแต่ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วจากเลเวอร์คูเซ่นตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ย่าง ยี่สิบสาม เองนะครับ เป็นนักเตะแววดีนะครับ ซื้อมา สิบ ปีผ่านไปเขากลายเป็นกัปตันทีมของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่า ถือว่า ถ้าเทียบกับหลายๆคนนะ อาจจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างปาร์คชีซองเองก็ตาม แต่ซนฮึงมินนี่คือหัวใจของสเปอร์นะ ถ้วยสุดท้ายก็คงจะเป็นกัปตันชุดแชมป์ยูโรปาลีก เป็นถ้วยที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้นะครับ หลังจากรอคอยมานานนะครับ เป็นหลายๆทศวรรษเลย นะครับซนฮึงมินเนี่ยผลงาน สิบ ปีนี้โดดเด่นมาก ความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาเนี่ย ต้องใช้คำว่าบดบังรัศมีของปาร์คชีซองที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับรุ่นพี่ เพราะเพราะว่าปาร์คอยู่กับแมนยูก็ไม่นานเท่ากับที่ ซนฮึงมินอยู่กับสเปอร์ และผลงานโดยส่วนตัวนี่ซนฮึงมินคือเสาหลักของสเปอร์ขณะที่ปาร์คไม่ใช่นะครับปาร์คเป็นตัวเสริมตัวเพิ่ม ในแดนกลางให้กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้แชมป์เนื่องจากว่าอยู่ในชุนทีมที่ดีครับแต่ว่า คล้ายๆว่าจริงๆซนฮึงมินในช่วง สามสี่ ปีหลังก็แบกสเปอร์เหมือนกันนะครับแบกทีมเหมือนกันนั้นมันก็ถือว่าเป็น ตำนานที่ ถูกบันทึกเอาไว้โดยเฉพาะยิ่งการเป็นกัปตันทีมนะครับต่อจากพวกเลเคลเมนส์นะครับเอ่อ ซีฟแมปบัตอาแกรี่แมปบัตนะครับซีฟอาชิบาลอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งเกรนฮอดเดอร์ก็เคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งกัปตัน ที่มีชื่อ นะครับบันทึกอยู่ในตำนานของท็อตแนมฮอสเปอร์นะก็ตอนนี้มันมีข่าวจากเอ่อเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แล้วก็ซาอุโปรลีกนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า ไปทั้งสองลีกก็คงจะได้ ราคานะครับได้ค่าจ้างอะไรค่อนข้างค่อนค่อนข้างแพงแต่ว่าเพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเขาจะได้ สัญญา จากทีมไหนนะครับที่ จะได้ตัวของซนฮึงมินซึ่งสัญญาเหลืออีกสิบสองเดือนก็คงจะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พูดถึงซนฮึงมินสักนิดหนึ่งเขาเป็นนักเตะฝึกหัดของ เอฟ ซี โซลซึ่งเป็นทีมเก่าของพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนก็คือ Lucky Gold Star เรียนมัธยม ไม่จบด้วยนะ ช่วงเรียนมัธยมเนี่ยเป็นนักเตะฝึกหัดของโซ เอฟ ซี โซพอดีฮัมบูร์ก ติดต่อไปร่วมทีมเยาวชน คุณพ่อเขาซึ่งเป็นอดีตนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ชุด B ตัดสินใจให้ลูกไปเลยไปฮัมบูร์กเลยไม่ต้องเรียนนะครับ เรียนว่ากันทีหลัง ก็ไปฝึกฟุตบอลที่ฮัมบูร์กตั้งแต่สิบหก แล้วขึ้นชุดใหญ่ฮัมบูร์กได้ แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นเอาตัวไปร่วมทีม จากนั้นจึงเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ ในวัย ยี่สิบสอง ปี เท่ากับว่าซนฮึงมินเนี่ยอยู่เยอรมันเนี่ยหกปีนะ ก่อนที่จะย้ายมาอังกฤษ ทั้งทั้งชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กอายุ สิบหกนะคุณพ่อคอยประคบประหงมอยู่ คล้ายๆกับคุณพ่อเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะฮะที่ดูแลลูกแต่ว่าคุณพ่อเจเขาไม่ได้เป็นนักเตะทีมชาตินะ อาจจะชอบเล่นฟุตบอล แต่ว่าคุณพ่อของซนฮึงมินเนี่ยเขาเขาดูแลซนฮึงมินในอดีตในฐานะที่เขาเป็นอดีตนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ ชุด B แล้วก็ สร้างแนวทางให้ลูกชายเขานะครับซึ่งซึ่งซนฮึงมินพูดอยู่ประโยคนี้ผมว่าน่าประทับใจมากที่บอกว่าเขามาสเปอร์เนี่ยเขายังเป็นเด็กเป็นเป็น boy แต่เขาไป พอเขาจะไปจากสเปอร์เนี่ยเขากลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเขาต้องขอบคุณสเปอร์ที่สร้างเขาเด็กคนหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งนะอายุยี่สิบสองนั้นไม่ใช่เด็กนะแต่ว่าโอเคแหละเขาเปรียบเทียบ จากเด็กชายคนหนึ่งกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะอย่างเต็มตัว เมื่อเขาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์โอ้สิบปีนี่ <coughs> ขออภัยครับก็ต้องมี testimonial match นะครับและมี สิ่งที่จะทำให้แฟนๆสเปอร์นั้นได้ ร่วมกัน แสดงความ รักนะครับ หลังจากที่เขาจากไปนะครับ testimonial match นี่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับก็เส้นทางต่อไปซนฮึงมินผมว่าเป็นนักเตะที่มีวินัยค่อนข้างเข้มข้นมากนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่แทบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัว อาจจะโดนเรื่องแบล็กเมลนะครับ แบล็กเมล นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ธรรมดานะครับผมว่านักเตะซูเปอร์สตาร์เนี่ยใครๆก็เข้าหา ก็ต้องมีข่าวแบบนี้อยู่นะครับแต่ก็คงไม่ใช่เรื่อง ใหญ่โตอะไรนะครับอ่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวในเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมวันนี้การอุ่นเครื่อง มีหลายทีมนะสเปอร์นิวคาสเซิลใช่ไหมที่เกาหลีใต้ แล้วก็ จะมี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับเอเวอร์ตันทางโมโนแม็กซ์ติดตามกันได้แมนยูนี่ กำลังนี่เลยนะฮะต้องใช้คำว่า เข้มข้นนะครับอย่างที่รูเบนอโมริมต้องการนะครับก็มีข่าวว่าไบรอันเอ็มโมน่าจะลงสนามนะครับในค่ำวันนี้ด้วยนะครับ สามสี่ทุ่มนะที่โมโนแม็กซ์ลองติดตามดูวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ